อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาอัปเดตสินค้าไวๆนะครับช่วงสิ้นเดือนนะครับ นะสาวก Daiwa นะครับต้องรีบจัดนะครับกับเจ้า Daiwa นะครับ อี เอ็กซ์ แอล ที นะครับหรือตัว Black Edition นะครับสีดำล้วนโหดๆตัวนี้นะครับ นี่ชุดแต่งเขาก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับใครที่ชอบรอกแบบแนวโหดๆนะครับ นะรีบจัดตัวนี้ได้เลยครับกับ Revoros นะครับ อี เอ็กซ์ นะครับ Black Edition นะครับ ตัวนี้จะมีแต่แขนเดี่ยวมานะครับรุ่นแขนคู่ไม่มานะครับไม่ต้องรอนะครับทางเซลล์บอกว่าน่าจะปีหน้าเลยนะครับ นะใครที่บอกว่าผมจะรอแขนคู่ครับก็ได้ครับรอก็ได้ครับประมาณปีหน้านะครับอ่าถ้าใครไม่รีบใช้ก็รอแล้วกันนะครับ มา มาอัปเดตไวๆนะครับตอนนี้ผมได้มาแค่เบอร์ละห้าตัวนะครับก็มีเบอร์ สองพัน นะครับนี่ สองพัน นะครับ ตัว สองพัน เนี่ย ตัว body เขาจะเท่ากับเบอร์พันนะครับแต่ spool จะลึกกว่านะครับซึ่งเป็นขนาดที่ขายดีที่สุดนะครับเบอร์ สองพัน นะครับนะแล้วก็มาของเรานะครับเบอร์กลางเบอร์มาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปนะครับกับเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็สวยมากและตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับขีบเขียวนะครับแล้วก็เป็นชุดแต่งสีดำทั้งตัวนะครับ ก็สมชื่อ Black Edition นะครับตัวนี้แล้วก็เบอร์ สามพัน ครับ ใครที่ชอบตีเหยื่อใหญ่นะครับตกชะโด cast เหยื่อชายฝั่งนะครับก็จัดเบอร์ สามพัน ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ อ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับไล่ตั้งแต่เบอร์ สองพัน เลย นะครับนี่สเปคนะครับเบอร์ สองพัน นะครับ Revoros อี เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้เป็นตัวปีล่าสุดนะครับ นะชุดแต่ง Black Edition นะครับเป็นระบบ เดี๋ยวนะผมดูแป๊บนึงนะครับ gear ratio อยู่ที่ หกจุดสอง นะครับน้ำหนักตัวรอกสองร้อยกรัมโอ้โหโคตรเบาเลยนะครับพลังเบรกห้ากิโลครับเหลือๆสำหรับรอกตัวเล็กแบบนี้นะครับแล้วก็ลูกปืนหกตลับนะครับสแตนเลสกันน้ำเค็ม จุสาย พี อี ศูนย์จุดแปด ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับนะเห็นมันเล็กๆอย่างนี้เนี่ยจุ ศูนย์จุดแปด ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับแต่ต้องขอว่า เป็น พี อี เกรดเกรดดีหน่อยนะครับไม่ใช่พวก พี อี จีนที่ม้วนละแปดสิบบาทอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานเรื่อง diameter นะครับ นะ นะก็ใครที่เป็นสายปลาช่อนสายกระพงนะครับแนวเก็บตกตีเหยื่อ เหยื่อปลายางนะครับเคาะเหยื่อปักนะครับยกกาแลนนะครับก็จัดเบอร์ สองพัน ได้เลยนะครับสวยมากตัวจริงนะครับสีดำโหดๆนะครับเดี๋ยวชุดแต่งเดี๋ยวชุดแต่งเรามาว่ากัน อี พี หน้านะครับอ่าตัวนี้จัดให้ราคานะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเบอร์ สองพัน แล้วก็เบอร์ สองพันห้าร้อย ครับเบอร์ยอดนิยมตลอดกาลนะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับหยิบเบอร์ สองพันห้าร้อย ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะครอบคลุมการใช้งาน ตัวนี้ก็สเปคนะครับนี่เดี๋ยวสเปคผมอ่านให้ฟังตามนี้เลยครับ Gear ratio อยู่ที่ หกจุดสอง นะครับ น้ำหนักตัวรอก สองร้อยยี่สิบ กรัมโคตรเบาเบรก สิบ กิโลครับ เดี๋ยวนี้ Daiwa เขาให้เบรกมาโหดมากนะครับ ตัวนิดเดียวนี่แต่เบรก สิบ กิโลนะครับ แล้วก็ลูกปืน หก ตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ จุสาย พี อี หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็จะใส่ พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับ เต็มที่ก็เบอร์สอง เบอร์สองน่าจะได้อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ อยู่ที่ยี่ห้อสายนะครับ ก็ใครที่มองหารอกตีเหยื่อปลอมนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับ แล้วก็คุณภาพแบบว่าออปชั่นแน่นๆ น้ำหนักเบาๆนะครับ เบรกแบบตึบๆ ก็จัดเจ้า Revoros EX นะครับ สองพันห้าร้อย ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรอบเร็วนะครับ รอบ หกจุดสอง นะครับนะชุดแต่ง Black Edition โคตรโหดนะครับ แล้วก็มาถึงตัวใหญ่สุดของเรานะครับสำหรับคนที่ชอบตีเหยื่อใหญ่ตี big bait นะครับ หรือว่าใครที่จะไปลงงานพวกชะโดเหยื่อสดนะครับ เก๋ายักษ์กระพงใหญ่นะครับ ก็จัดเบอร์ สามพัน ได้นะครับ ใส่กับคันสัก เจ็ด ฟุต เจ็ด ฟุต หก นะครับ จะสวยมากนะครับสำหรับเบอร์ สามพัน ถ้าตัวนี้แนะนำจับคู่กับคันอากิล่าบิ๊กแบงนะครับ สัก weight สิบห้า สามสิบ นะครับ สวยเลยตัวนี้นะครับนะตัวนี้จะเป็นรอบเร็วเหมือนกันนะครับ Revoros EX แอล ที สามพัน นะครับ ซี เอช เอ็กซ์ นะครับ ก็ C ก็คือ spool ลึกนั่นเองนะครับ gear ratio อยู่ที่ หกจุดสอง นะครับ <coughs> น้ำหนักตัวรอก สองร้อยสามสิบ กรัม เบรก สิบ กิโลนะครับ ฉะนั้นเหลือๆนะครับ งัดกระพงแบบกระพงไซส์สี่ไซส์ห้านี่งัดสบายเลยนะครับ ลูกปืน หก ตลับเหมือนเดิมนะครับ ใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะแต่ส่วนมากก็ใส่กันอยู่ พี สอง กับ พี สาม อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันเอาไว้เล่นเกมค่อนข้างใหญ่นะครับ และน้ำหนักมันเนี่ยเบามากครับ ผมบอกได้เลยว่าน้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเล็กนะครับ ก็ใครที่มองหารอกตีเหยื่อปลอมนะครับ จากค่าย Daiwa เท่ๆสักตัวหนึ่งนะครับ ในราคาที่ไม่เกิน สามพัน บาท ต้องจัดตัวนี้เท่านั้นนะครับ กับ Revoros EX Black Edition นะครับ รับรองหล่อนะครับ เดี๋ยวชุดแต่งมีชุดแต่งด้วยนะครับ ชุดแต่งแขนคู่นะครับ เพิ่งจะเข้ามานะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจัดให้นะครับ ก็รีบหน่อยนะครับ ผมได้มาแค่เบอร์ละห้าตัวนะครับ ตอนเนี้ยมันมีปัญหาจากทางฝั่งของทางญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากสินค้าเนี่ยมันไม่มีของนะครับ ทั้งผลิตไม่ได้บ้างนะครับ ทางโรงงานปิดโควิดบ้างนะครับ จึงทำให้สินค้าเนี่ยมันล่าช้าแล้วก็ไม่มีเข้ามานะครับ ความจริงราคาพวกนี้ผมต้องปรับขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจัดให้ราคาพิเศษนะครับ ใครที่ตามหาอยู่ผมบอกได้เลยว่ารีบจัดนะครับ ไม่งั้นมันจะต้องรออีกทีประมาณปีใหม่นะครับผม โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย เป็นขนาดที่แบบกำลังพอดีมือเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาเบรก สิบ กิโลครับ เหลือๆ ใครที่จะเอาไปตกช่อนชะโดกระพงนะครับ แบบว่าชุดเดียวจบอะแนะนำซื้อเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ ใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่ เป็นมือใหม่นะครับ นึกไม่ออกว่าจะใช้เบอร์อะไรดีนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยับขึ้นหรือขยับลง อันนี้แล้วแต่เราอยู่ที่เทคนิคการตกของเรานะครับ บางคน บางคนตีแต่เหยื่อใหญ่นะครับเขาก็ขยับขึ้นบางคนตีแต่เหยื่อเล็กก็ขยับลงนะครับอันนี้ก็ต้องไปเลือกเองนะครับผม อ่า เอาตะกี้พูดถึงไหนแล้วใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับวิธีการสั่งซื้อผมจะฝากลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับลงไปอ่านเพิ่มเติมนะมันมีมาแค่อย่างละห้าตัวนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาราคาจะต่างกันนิดนึงนะโอเคครับขอบคุณครับ